สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมสวนผลไม้แปลงเล็กนะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวา พิกัดอยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลง หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ หรือราคาต่อตารางวาคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จเนาะ ตรงนี้เป็นที่ดินวิวเขาใกล้อ่างเก็บน้ำนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมค่ะตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวหน้าแปลงของเรานะคะ จะติดกับลำห้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นลำห้วยสาธารณะ แต่ว่าเจ้าของอะค่ะทำสะพานข้ามไปยังที่ดินให้เรานะ ตรงด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตเนาะ ทางออกไปด้านขวามือของเหล่งจะเป็นนาต่ายอรไทยนะคะ ตัวที่ดินเนี่ยจะหันหน้าทิศตะวันตกนะคะ ถ้าหันออกถนนคอนกรีตเนาะ แล้วก็วิวเขาค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านเยอะ หลายหลังเลย ในนี้นะคะก็จะมีมังคุดนะคะ ในสวนก็จะมีมังคุดกับทุเรียนนะคะ มังคุดมีประมาณ สิบสาม ต้น ทุเรียนมี หก ต้นเนาะ เดี๋ยวตามไปดูสวนกับเหล่งค่ะ นะคะ เหล่งเข้ามาในสวนของเราเนาะ ตัวรูปแปลงของเรานะคะ ในสวนของเราเนี่ยหน้ากว้างอยู่ประมาณ สิบเจ็ด เมตรนะคะ ท้ายกว้าง สามสิบ เมตรเนาะ แล้วก็ความยาวนะคะ ประมาณ สามสิบสาม เมตรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ก็ มีส้มโออีกอันนึงนะคะ มีส้มโอ มีส้มโอ มีมังคุดนะคะ มังคุดกำลังติดลูกเลย สิบสาม ต้น แบบนี้นะคะ ทุเรียนก็ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ประมาณ หก ต้นเนาะ แต่ว่าทุเรียนปีนี้พอมันติดดอกมันร่วงหมดนะคะ เดิมปีที่ผ่านมาเราก็ได้กินนะ แต่ปีนี้มันร่วงหมดเลยนะคะ มีอยู่ประมาณ หก ต้น ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยปือเนาะ วิวเขาก็จะค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็เข้าออกได้ หลายทางเลย จะเข้าทางวัดสมบูรณ์ก็ได้นะคะ ตรงนาต่ายก็ได้ จะเข้าตรงหน้าอ่างเก็บน้ำก็ได้นะ ที่ดินก็เป็นที่สวนนะคะ เป็นที่สวน ก็มีต้นหมากด้วย เผื่อท่านไหนนะคะ อยากทำสวนแต่ไม่อยากได้แปลงใหญ่เนาะ แปลงน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มนะคะ สองร้อย ตารางวาหรือว่าสองงานนี่ทำบ้านได้หนึ่งหลังเนาะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ เอาไว้กินนะ แล้วในแปลงก็มีต้นหมากด้วย มีเพื่อนบ้านเยอะนะคะ ที่เมื่อกี้เหล่ง พาให้ชมนะ อันนี้สองร้อยตารางวาเราก็จะถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็ได้มะพร้าวอีกหนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดอีกทีหนึ่งคือตำบลเขาพระนะคะ อยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่นะคะสองร้อยตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จเนาะ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยปรือประมาณหนึ่งกิโล นาต่ายอรทัยประมาณหนึ่งกิโลนะคะ อบต.เขาพระประมาณสามกิโล ภูตะลึงคาเฟ่สี่กิโลนะคะ โรงพยาบาลนครนายกสิบสี่กิโล แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะแปดสิบเก้ากิโลเนาะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือยี่สิบสี่เมตรนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะ add ไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้นะคะ ไอ้ส่วนที่พื้นที่ ที่มันเป็นเหมือนห้องว่างนี่เดี๋ยวเจ้าของเขาถมให้เต็มหมดเลยนะคะ จะถมให้หมดเลยให้เต็มพื้นที่อยู่ค่ะ ตอนนี้ฝนตกรถดินมันเข้ามามาไม่ได้นะคะ ก็แวะมาชมกันก่อนนะคะ มาดูวิวก่อนเนาะ มาดู location กันก่อนนะคะ เผื่อใครชอบนะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ